นี่คือคันเขียวที่ผมเชื่อว่าหลายคนถามถึงนะ BYD Seagull ซึ่งนี่คือหนึ่งในรุ่นที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเข้าไทยนะครับ ตัวรถนี่คือไซส์น่ารักปุ๊กปิ๊กนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะ โอเค ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะ แต่ว่าป้ายยังเป็นยุคเก่าอยู่ ทำไมเหรอ อ๋อ เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อนพ่อ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ คุณดูขนาดรถกับขนาดผมก่อนสิ เข้าได้เหรอ ไม่ได้ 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 แต่ถ้าขนาดคุณน่าจะได้ ลองดูดิ เฮ้ย ได้จริงอะ
แต่ว่าคิดว่าปิดไม่น่าได้
ไม่ได้
ไม่น่าลองลองปิดดูลองปิดดู
ไม่ได้นะ ไม่ได้
เอามาเถอะครับ
ออกมาเถอะ
ออกมาเอาเถอะครับ
ออกมาเถอะ เบาะหลังของตัว Seagull เฮ้ย เบาะแม่งนุ่มเว้ย เบาะนุ่ม อ่ะ เป็นไง
ถ้านั่งคนเดียวคิดว่าสบาย
อ่ะฮะ
อืมแต่ว่าเบาะนิ่มอ่ะ
เบาะมันนุ่มอ่ะ
เออได้แต่อันนี้เหมือนว่าเล็กกว่า Dolphin ใช่ไหม
เล็กกว่า Dolphin
อ่าโอ้
เฮ้ย เล็กกว่า Dolphin แต่ว่าเบาะเบาะสบายนะ
เบาะเบาะเออเบาะสบายเบาะสบาย
แล้วแล้วแล้วจะไอตรงตัวที่มันเป็นตัวเอนอ่ะ มันเอนดีนะ
อืม
เฮ้ย เอนดี แต่ว่าดูจากทรงแล้วพับเป็นพับร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยแต่ว่า อืมแต่เอ้ยแต่ว่าไม่คาดคิดนะว่าแบบรถ segment ประมาณเนี้ยนั่งสบาย
อืม
เออนั่งสบายจริงจังนะเนี่ย
เฮ้ยแต่พื้นที่ขาคุณดูดิพื้นที่ขาผมสูง
อืม
อ่ะ ทีมสูงเท่าไหร่
ผมสูงประมาณร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบผมร้อยเจ็ดสิบสองต่างกันราวๆสิบเซนได้ปะวะ
อืม ประมาณประมาณ
สิบสองเซน
เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ
แต่เนี่ยพื้นที่พื้นที่ขาฮะคุณดูพื้นที่ขา ระหว่างคนไซส์ L กับไซส์ X สอง เอ็กซ์ แอล เอ้ย L หรือ M
เอ็กซ์ แอล ครับ
เอ็กซ์ แอล
ครับ
อ๋อโอเคไซส์ เอ็กซ์ แอล
แค่ตีเฉยๆครับไม่ต้องบูลลี่ครับ
อ๋อ ยังผมยังไม่ได้บูลลี่คุณเลย
อืม
อืมเฮ้ยแต่มันได้นะ
ได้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 
อันนี้เขาเขากำลังลองเอนดูแต่เอนได้นะเอนเอน
บอกบอกไฟฟ้า
เบาะเบาะหน้าอ่าเบาะหน้าเอนได้นะครับ <laughs> เราเราจะลองดูว่าเป็นยังไงเพราะนั่งด้านหลัง เออแต่มันได้นะ แต่ว่าไฟ
ไม่มีไฟที่แต่ก็
ไม่แต่ว่า
แต่ว่ามีที่จับนะ
ใช่
มีที่จับ
สาม
สามอืม
สามจุดเบลปรับสูงต่ำไม่ได้คันนี้อ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูต่อ
อ๋อ
ด้านหลังนี่เบาะมันไม่สามารถพับแยกได้นะ ต้องเป็นอย่างนี้ พับ <coughs> พับระพับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้มันไม่สามันไม่สามารถเป็นแบบหกสิบสี่สิบได้นะ แต่เบาะนั่งสบาย เบาะนั่งสบายจริงๆ แล้วก็การตกแต่งคุณดู พลาสติก ไอ้ตรงนี้พลาสติกนะ มันจะ drop จากตัว Dolphin มันจะ drop จากตัว Dolphin ตัวเนี้ย แต่เนี้ยหนัง เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะ แล้วก็การเข้าออก อ่ะ ลองดูนะ สูงผมสูง หัวผมเลยหลังคาไปแล้ว เฮ้ย ได้ ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ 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 แล้วก็มีที่ล็อกเด็กนะครับ อันนี้เขาจะมีให้อยู่แล้ว นี่ ตัวนี้มีมาให้อยู่แล้ว เอาขอมาดูภายในก่อนของตัว BYD Seagull นะครับ Seagull เนี่ย อ่ะ คุณดูผมไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวพวงมาลัยยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้แต่ระยะสูงต่ำจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับ Dolphin เนี่ย ระยะจะได้เท่านี้นะครับ
ของคุณปรับไฟฟ้าใช่ไหมของคุณอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวดูฝั่งนี้
อ่า
เงียบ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 
อะไม่คุณต้องโชว์อย่างนี้สิ
อ๋อ
อ๋อไอตัวเองใช่ไหมตัวเองแต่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 ไม่ใช่
เอ็นเอ็นไง สนุกแหละสนุกแหละ
<laughs> สนุก ตัวฝั่งของคนขับเขาจะมีจอนะครับ จอไซส์เล็กมากนะครับ แน่นอนอัตลักษณ์ของ BYD คือเขาสามารถหมุนจอได้ มันได้นะ แต่ว่า CarPlay จะแสดงผลแค่แนวนอนนะ จะไม่แสดงผลแนวตั้งด้วย ข้อจำกัด ข้อจำกัด ซึ่งอันนี้ปกตินะ BYD ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจอตัวมาตรวัดนะ มีตัวมาตรวัดด้วย ตัวจอมาตรวัดเนี่ย ไซส์ดูจะเล็กกว่า เห็นเขาบอกว่าจอตัวเนี้ย อ๋อ ไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัว คือถ้าใน G เนี่ยมันมีตัว สิบจุดหนึ่ง นะ แต่ทัชสกรีนนี่คือลื่นมากนะครับ ตัวจอ display นี่ แล้วก็มีตัว D-Link นะครับ ปรับโหมดโทนได้นะครับ เวอร์ชันนี่ ทัชสกรีนเนี่ยค่อนข้างดี นี่ดูในเรื่องของ Energy ได้นะครับ เกียร์นี่จะเหมือนกับตัว Dolphin เนี่ยแผงชุดเนี่ยยกมาจาก Dolphin เลย มี Wireless Charge มาให้นะครับเอ้ย Wireless Charge เขาทำงานอยู่นะ แต่ขอโทษในเรื่องของฟิล์มด้วยนะครับ พอดีใช้สมบุกสมบันไปหน่อยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับสองจุดตรงนี้ แล้วก็ตัวคอนโซลมันเป็นคอนโซลลอยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยคุณดูดิ มันเป็นคอนโซลลอย แล้วมันมี เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นตัวที่วาง smart key ก็คือตัวคีย์การ์ดของ BYD นะครับ ก็จะมีวางให้ ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็มี power socket นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ นะครับ
ลองเอานิ้วจิ้มหน่อยได้ไหมครับ
จะบ้าเลย <laughs> จิ้มทำไม แล้วก็คอนโซลกลางตัวนี้ อันเนี้ยไม่มีฝาเก็บนะ คือกลายเป็นว่าถ้าคุณจะเก็บของ คุณวางตรงนี้เลย กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องอ้อมหลัง เนี่ยมันจะมีช่องอยู่ด้านหลัง เนี่ย แต่วัสดุนะก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะ มีคนถามเรื่องของถ้าเทียบกับไซส์รถอ่ะไซส์รถกับไซส์คนนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรหุ่น สอง เอ็กซ์ แอล ถามว่าขับได้ไหม คือมันได้อะแต่ว่ามันจะแบบ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงดี มันก็จะมีความแบบว่าแน่นแน่นแน่นหน่อยอะแต่ถามว่าถ้าเทียบกันนะ ไอเนี่ยจะแคบกว่า Seal เอ้ย แคบกว่า Dolphin อ่า แคบกว่า Dolphin ชัดเจนนะครับ มีลิ้นชักแทนแทนวัสดุพลาสติกก็จะนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นอัตโนมือนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดก็จะเป็นมีไฟให้ด้วย หน้าสว่างขึ้นไหม พอเราเปิดไฟให้แล้วนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มีให้เฮ้ย ไฟแต่งหน้ามีมาให้สองจุดเลยเว้ย ไฟอ่านแผนที่มีมาให้นะครับ แล้วก็ปรับระดับแสงได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นตอนเปิดประตูอยู่ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะดับไฟได้นะ
แต่ไฟเก๋งไม่มี
ไฟกลางไม่มีตัวนี้ ไฟกลางไม่มี ก็จะมีแค่นี้ <laughs> กะกระโซนด้านหน้าทั้งหมด เออ มีแค่นี้เลย ลองเปิดดูดิทีม ต้องถึงมือทีม
อันนี้คือเครื่องยนต์อะไรเหรอครับ
<laughs>
เอาเอาโทษทีโทษทีรถไฟฟ้าโทษทีโทษทีครับเอาเลยครับเอาเลย
อ๋อ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรมั้ง บ้าบอ ในตัวของมอเตอร์สำหรับตัว BYD Seagull นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ พละกำลังจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสอง นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ในจีนเขามีให้เลือก สอง ขนาดนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบ Blade ซึ่งเป็นของ BYD นี่แหละ แล้วก็เป็น แอล เอฟ พี นะครับ ขนาดแรกคือ สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขนาดที่สองคือ สามสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางการขับขี่เขาบอกว่าจะอยู่ประมาณก็คือ สามร้อยห้า ถึง สี่ร้อยห้า กิโลเมตร อันนี้มาตรฐานของจีนเขานะ ซี แอล ที ซี ส่วน เอ ซี เขาชาร์จได้ หกจุดหก กิโลวัตต์ ดี ซี เขารับได้สูงสุด สามสิบถึงสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะ
อืมเครื่องเขาแรงจริงๆเครื่องเขาแรง
แรงเหรอ
ใช่ครับเครื่องเขาแรงมาก
แรงเหรอ จ้ะ
เดี๋ยวนะ
อ่า หุยสุภาพเป็นด้วย <laughs> ปกติคุณไม่ค่อยสุภาพเหรอ
ใช่ครับชอบรุนแรง
<laughs> อันนี้เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเข้าไทยนะสำหรับตัว Seagull นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า Dolphin นะตอนนี้เอาอิงตอนเปิดตัวก่อน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาตอนนี้ราคาปรับลดเหลือ หกแสนห้าหมื่น นะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาพิเศษที่เขามาจัดในช่วงของ Motor Show นะครับ เพราะตัวนี้มันจะต้องมีต่ำกว่า หกแสน อยู่ละ เพราะด้วยระยะทางมันจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเอาเอาเอาระยะทางสูงสุดนะที่เขาที่เขาเคลมไว้นะครับ แบตก็ สามสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มอเตอร์มีอยู่ เจ็ดสิบสาม แรงม้า ซึ่งก็ถ้าในแง่ของการขายเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะไปกิน segment ที่เป็นตัว อี วี City Car นะครับ ก็คือเป็น อี วี ที่วิ่งไม่ได้เยอะมาก แบตขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นช่องว่างที่หลายเจ้าเริ่มมาลุยตรงนี้มากขึ้น ซึ่งต้องยอมรับว่า Neta อ่า Neta เขาก็ประเดิมไปแล้วนะครับเขาก็ขายวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับแต่ว่าความเร็วของเขาไม่ได้สูงมากนะในขณะที่ฉางอันเขาเพิ่งจะเปิดตัว Lumin หรือน้องง่วงไปนะครับ range เขาก็วิ่งได้ประมาณ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ สั้นอยู่นะครับค่อนข้างที่จะน้อยถ้าถ้าเกิดวัดจาก ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยอาจจะอยู่ สองร้อย ปลายๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตัวนี้ สามร้อยห้า กิโลเมตรกับ สี่ร้อยห้า กิโลเมตร สี่ร้อย สี่ร้อยแปด โดยประมาณนี้ สี่ร้อย กว่าๆสี่ร้อย ต้นๆเนี่ยถือว่าถือว่าวิ่งได้เยอะนะ แต่ก็ต้องรอดูถ้าเข้าไทยอาจจะมีการเติมในส่วนแบตเตอรี่หรือแม้กระทั่งเรื่องของชาร์จหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องของในอนาคตและก็ต้องลุ้นกันต่อว่าตัวนี้จะประกอบไทยหรือเปล่าเพราะว่าในปีนี้เนี่ยโรงงาน บี วาย ดี ในประเทศไทยจะสร้างเสร็จนะครับแล้วก็เริ่มทำการขึ้นสายการผลิตนั่นเองอย่างที่เราพูดในช่วงต้นไลฟ์ไปก็คือว่าคันสอง สองคันที่เขาโชว์อยู่ที่งานเนี่ยที่บนเวทีเนี่ยคือตัว Seal U เนี่ยจะเป็นหนึ่งใน รุ่นที่ประกอบในประเทศไทยก็คือใช้โรงงานบ้านเรานี่แหละประกอบในประเทศนะครับอ่าประมาณนี้